สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับ นะที่ส่งมาจากพี่ๆทางบ้านส่งมาให้เช่าบูชานะครับ ใช้บริการของแฟลตนะครับ แต่ว่าจะใช้บริการของอะไรก็ได้นะครับ ขอให้แพ็คให้แน่นหนานะครับ แกะกันเลย เดี๋ยวผมแกะ โอ้ ห่อใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะเรียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเรามาไล่ดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ เยอะมากเลยนะครับทุกท่านนะครับ ผมว่ามากกว่าสิบองค์นะครับ แล้วก็แพ็คมาอย่างดีเลยนะนะเดี๋ยว เดี๋ยวแกะออกจากห่อแล้วก็วางทีเดียวเลยนะครับ ทั้งหมดมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าองค์ครับนะเดี๋ยวมาแกะ ทีเดียวเลยนะครับ แล้วผมจะพูดทีเดียวเลย ตอนนี้เท่าที่แกะนะครับ มีมากกว่าสิบห้าองค์แล้วครับ เพราะว่าในหนึ่งห่อนะครับ ได้นะฮะบรรจุนะฮะ ได้พันมาสององค์คู่กันนะครับนะฮะก็เลยมีมากกว่านะครับ มากกว่าสิบห้าองค์แล้วครับ ตอนนี้ นะฮะยังเหลืออีกหลายห่อเลยนะนะฮะ แกะเสร็จเรียบร้อยครับพี่ๆนะครับ พระเครื่องทั้งหมดนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสามองค์นะครับ พระเครื่องที่ นะคุณพี่ทางบ้านส่งมาทั้งหมด ยี่สิบสาม องค์นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละเซตเลยนะครับ ชุดแรกนะฮะนะฮะ นะเอาเอาองค์นี้ก่อนเด็ดที่สุด องค์นี้มีราคาสูงที่สุดในชุดนี้นะครับ องค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจครับพี่ๆจ๋า นี่ครับ ดูครับสุขใจครับ แดงๆสวยๆครับ นะ เดี๋ยวผมขอปรับ ขยายสักครู่นะ นี่ครับ ดูครับ จมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับพี่ๆ กล้องอยู่ไหนเอ่ย อ่ะเดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะครับ นะองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจครับ สวยมากครับพี่ๆ ดูครับ นิ้วครบนะฮะ จมูกโด่งเป็น สันเลยครับนะฮะ เมตตาสวยนิ้วครบเลยครับ องค์นี้เป็นบล็อกอะไรนะ เรามาดูว่าเป็นบล็อกอะไร ไม่มีรอจุดนะฮะ ไม่มีรอจุดเล็ก ไม่มีเสาอากาศ ไม่มีบอลนะ องค์นี้นะครับ นะองค์นี้เรียกว่าบล็อกทองคำนะครับ บล็อกทองคำนะ รุ่นสุขใจนะครับ รุ่นสุขใจหลวงปู่หลิวสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต่อโค้ดคมคมผิวหิ้งเดิมๆครับนะ จะเรียกว่าหิวผิวหิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ เพราะดูครับ ดูผิวไฟยังมีแดงแดงแดงแป๊ดเลยเนี่ย นะครับ ห่วงสวยมากครับ ผิวแดงผิวเดิมครับ นะฮะ ดูครับ แดงแป๊ดเลยครับ นะ รุ่นสุขใจบล็อกทองคำนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับองค์นี้นะฮะสภาพนี้กิ๊บกิ๊บนะครับเคยปล่อยไปสูงสุด หนึ่งหมื่นหกพัน ครับแต่ถ้าใครติดต่อมาทักมานะครับองค์นี้ไม่ถึงนะครับไม่ถึง หมื่นหกพัน หมื่นห้าพัน หมื่นสี่พัน หมื่นสามพัน นะครับเปิดไว้หมื่นนิดนิดนะครับหมื่นหมื่นนิดนิดครับพี่ๆสวยมากรุ่นสุขใจปีสามเจ็ดนะต่อไป แล้วก็นี่ครับ คู่นี้ครับพี่ๆจ๋า นะฮะพญาเต่าเรือนรุ่นนี้เรียกว่าพญาเต่าเรือนพระศิวลีครับพญาเต่าเรือนพระศิวลีมหาลาภครับนี่ครับมีคำว่ามหาลาภนะครับหลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับจัดสร้างและปลุกเสกนะ นะพร้อมกับ ท่านจัดสร้างและปลุกเสกนะครับหลวงปู่หลิวมีหลวงปู่หลิว หลวงปู่คูณหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงปู่คูณวัด <coughs> โอ้เจ็บคอ หลวงปู่คูณปุริสุทโธครับนะฮะหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่า นะครับ และก็หลวงพ่อลำเจียกครับหลวงปู่ลำเจียกครับนะฮะโดยเกจิอาจารย์แห่งยุคห้าท่านนะครับนะฮะปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับพี่ๆจ๋า นะครับ นิยมนะครับนิยมมากนะพิธีนะครับศักดิ์สิทธิ์มากครับปลุกเสกโดยห้าเกจิอาจารย์ครับพระศิวลีมหาลาภครับพญาเต่าเรือนพระศิวลีมหาลาภปีสามเจ็ดครับ กล้องยังไม่โฟกัสโอเคนี่ครับเขาเรียกว่าผิวลุ้งน้ำมันก๊าซเดิมๆครับเดิมๆครับสวยมากดูครับสวยมาก เคยปล่อยไปสูงสุดนะครับนะเคยปล่อยไปสูงสุด หกพันห้าร้อย บาทครับแต่ผมบอกเลยว่าว่านะครับ นะ ผมปล่อยแบ่งตอนนี้ไม่ถึงองค์ละนะครับไม่ถึงองค์ละ สามพัน ใครทักก่อนให้ก่อนนะครับพระศิวลีมหาลาภปีสามเจ็ดนะครับ อ่าต่อไป นะครับจากพระศิวลีมหาลาภมานี่ครับรุ่นนี้เลยครับรุ่นนี้หลวงปู่หลิวสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับ เนื้อนวะนะฮะตอกโค้ดและเนื้อทองฝาบาทตอกโค้ดครับ นะครับดูทีละองค์นะครับเนื้อนวะตอกโค้ดครับ นี่ครับสวยมากพี่ๆดูครับจมูกโด่งครับจมูกโด่งตอกโค้ดคมๆเนื้อนวะครับพญาเต่าเรือนรุ่นพุทธซ้อนพระพุทธซ้อนอยู่ด้านหลังพระสังกัจจายครับ เขาเรียกว่ารุ่นพุทธซ้อนปีสามห้าเนื้อนวะโลหะตอกโค้ดนิยมครับรุ่นนี้ถ้าตอกโค้ดจะนิยมมากครับนะครับดูครับนิ้วครบสวยจมูกโด่งครับนะ พระพุทธคอยปกปักรักษาพระสังกัจจายท่านเป็นตัวแทนของความสุขและความอุดมสมบูรณ์ครับพญาเต่าเรือนนำไปค้าขายเห็นไหมครับคาบกำไลคาบเงินคาบทองเห็นไหมครับ นี่ครับนี่คือการออกแบบนะครับของหลวงปู่หลิวนะฮะ นะค้าขายมีกำไรครับรุ่นพุทธซ้อนปีสามห้าเนื้อนวะโลหะเคยปล่อยไปสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย ครับ แต่ถ้าใครทักทายเข้ามานะเนื้อนวะผมแบ่งให้ไม่ถึงนะครับ นะฮะไม่ถึง สี่พัน ครับนะเนื้อนวะโลหะตอกโค้ดครับ ต่อไปเนื้อทองฝาบาทเคยปล่อยไปสูงสุดนะครับ ห้าพัน บาทครับเนื้อนวะตอกโค้ดนิยมมากครับดูครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยแล้วครับ นะเนื้อทองฝาบาทผิวเดิมๆสวยๆเลยครับดูสิครับ นะปีสามห้า ปล่อยไปสูงสุด ห้าพัน แต่ใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้ไม่ถึงนะครับไม่ถึง สามพัน ครับให้หย่อนกว่า สามพัน ครับพี่ๆพุทธซ้อนปีสามห้าครับ อ่าต่อไป มารุ่นนี้ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจครับพี่ๆจ๋า นี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงที่สวยมากนะพี่ๆดูนะเป็นเนื้อทองแดงที่สวยมากดูครับนิ้วครบจมูกโด่งสวยเลยครับ นะ นะฮะรุ่นสบายใจท่านสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ นะฮะพลิกมาที่ด้านหลังนะครับนี่ครับถ้าเราเห็นตอกโค้ดฝั่งขวามือนี่คือเนื้อทองแดงครับนะฮะบล็อกสายฝนด้วยครับเห็นไหมครับ มีเส้นสายฝนนะครับตัดเฉียงตัดเฉียงนะแต่ผมจะไม่แยกบล็อกครับผมปล่อยที่ความสวยแล้วกันนะองค์นี้คือเนื้อทองแดงรุ่นสบายใจปีสามเก้าผมปล่อยไปสูงสุดนะครับเนื้อทองแดงนะครับ สี่พัน บาท แต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้สวยๆแบบนี้นะครับรุ่นสบายใจปีสามเก้านะครับเนื้อทองแดงนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ นะฮะผมแบ่งให้นะครับ สามพัน หย่อนๆครับนะหย่อนกว่า สามพัน นิดๆนะครับสวยๆเลยครับ รุ่นสบายใจปีสามเก้าเนื้อทองแดงครับสวยมากครับ สวยมากสวยมากๆครับ นะ ต่อไป จากพญาเต่าเรือนรุ่นสบายใจนะครับ ต่อไปก็เป็นพญาเต่าเรือนเต่าโชคลาภเต่าค้าขายรุ่นเพื่อมาตุภูมิเนื้อนวะโลหะ ปีสี่หนึ่งครับ นี่ครับพี่ๆดูครับดูความสวยของเนื้อนวะโลหะครับเข้มๆครับสามองค์นะครับ สวยๆเลยครับเต่าโชคลาภเต่าค้าขายครับขนาดกำลังน่ารักครับแม่ค้าแม่ขายกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมรู้กันดีครับ นะเรื่องของความนะครับ เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ดูครับนิ้วครบครบจมูกโด่งๆผิวเดิมๆครับ นะฮะรุ่นเพื่อมาตุภูมิเต่าโชคลาภเต่าค้าขายเนื้อนวะโลหะเข้มๆเลยครับดูสิครับ นะฮะด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับพี่ๆนะฮะท่านสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับนะวัดไร่แตงทองครับ นะฮะผมปล่อยไปสูงสุด สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ครับเนื้อนวะใครพบเจอคลิปนี้นะครับผมแบ่งให้นะครับ นะแบ่งให้นะครับ สองพัน บาทเท่านั้นครับเนื้อนวะโลหะ สองพัน เท่านั้นครับทักก่อนให้ก่อนนะครับมีเหลือแค่สามองค์มีเข้ามาแค่สามองค์นี้เท่านั้นนะรุ่นนี้ดังมากครับเต่าโชคลาภเต่าค้าขายครับ นะฮะ แล้วนะฮะก็มีอีกห้าองค์นะนะฮะห้าองค์นะฮะเป็นกระไหลทองแจกกรรมการครับ เดิมๆทุกองค์ครับ นะฮะเดิมๆทุกองค์ผมปล่อยอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับกระไหลทองแจกกรรมการครับนะพี่ๆดูความสวยครับใครพบเจอคลิปนี้ครับ ผมปล่อยไม่ถึงนะครับ สองพัน ครับนะใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับดูครับสวยๆจมูกโด่งๆครับเม็ดตาติดสวยเลยกระไหลทองเต็มๆครับ นะกระไหลทองแจกกรรมการเดิมๆครับ นะด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับสวยๆครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่านั้นครับ นะเนื้อนวะ สองพัน กระไหลทองแจกกรรมการครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับ นะสวยๆเลยครับ อ้าวต่อไปก็นะครับ เหรียญนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่หลิวครับ รุ่นเจ้าสัวลาภผลภูลทวีครับรุ่นเจ้าสัวลาภผลภูลทวีนี่ครับลาภผลภูลทวี นะหลวงปู่หลิวนั่งอยู่ในซุ้มเจ้าสัวครับซุ้มเจ้าสัว นะฮะนั่งอยู่บนหลังเต่านะครับเห็นไหมครับ นะครับ เป็นเหรียญชื่อดีเป็นมงคลครับเหรียญเจ้าสัวลาภผลภูลทวีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับหลวงปู่หลิวท่านสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ นะปกติผมปล่อยที่ สองพันห้าร้อย บาทใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งที่เหรียญละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับแบ่งเลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเหรียญละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจัดไปครับนะฮะต่อไป นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อศิลาแรงนะฮะสามพี่น้องครับสวยๆเลยครับพี่ๆผิวน้ำมันก๊าซครับ นะเหรียญหลวงพ่อศิลาแรงครับสามพี่น้องครับ นะฮะนี่ครับ ด้านข้างหน้าซุ้มนะครับจะเป็นซุ้มพญานาคครับคอยปกปักรักษาผู้ที่นะฮะบูชานะครับ นะหลวงพ่อศิลาแรงครับ นะมีหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงและหลวงพ่อโสธรครับพี่ๆนะครับนะหลวงปู่หลิวเป็นผู้จัดสร้างสวยสมบูรณ์มากครับรุ่นสร้างโบสถ์นะครับ นะรุ่นสร้างโบสถ์ครับสวยมากครับนะสวยมากๆครับ นะฮะท่านจัดสร้างไว้ปกติผมปล่อยที่ สองพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งเหรียญครับ วันนี้ผมแบ่งเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับจาก สองพันห้าร้อย ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับ ท่านจัดสร้างในท่านจัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะครับสวยมากพี่ๆจ๋านะฮะเหรียญละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจัดไปนะครับ นะฮะแท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกสวยๆเนี่ยนับวันเริ่มหายากมากนะครับนะต่อไปอีกคู่ครับนะคู่นี้คือ ปลาตะเพียนเรียกทรัพย์สีมงคลรุ่นแรกครับ มีสองพิมพ์นะครับ พิมพ์พระปิดตาและพิมพ์พระแม่นางกวักกวักเงินกวักทองปลาตะเพียนเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์นะครับ รุ่นแรกครับท่านสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับนี่ฮะรุ่นหนึ่งครับ รุ่นหนึ่งครับนะเขาจะเป็นคู่นะครับปลาตะเพียนเรียกทรัพย์สีมงคลรุ่นแรกครับเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์ดีนักแลนะไม่ว่าจะโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีเป็นเลิศครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะสวยมากๆครับ นะกล้องยังไม่โฟกัสเดี๋ยวดูความสวยนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ นะฮะ สวยมากๆนะครับดูครับ ดูครับเห็นไหมครับนิ้วสวยมากครับ เห็นไหมครับ ดูพระแม่นางกวักครับจมูกโด่งๆครับ เห็นไหมครับ ผิวแดงๆเดิมๆครับ ปลาตะเพียนเรียกทรัพย์นะครับปลาตะเพียนวิเศษสีมงคลเรียกทรัพย์นะครับเรียกทรัพย์ดูดทรัพย์นะครับ นะฮะ รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ นะปกติผมปล่อยอยู่ที่องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่วันนี้ผมจะจัดนะครับสององค์นี้คือ สามพัน บาท ใครทักทายเข้ามาครับใครพบเจอคลิปนี้ผมจะแบ่งให้คู่นี้ลดเหลือเพียง สองพัน บาทเท่านั้นครับปลาตะเพียนเรียกทรัพย์สีมงคลรุ่นแรกครับ สองพัน บาทเท่านั้นคู่นี้ครับจาก สามพัน นะครับ นะ มาหมดแล้วครับนะพระย่อยๆครับรีบทักรีบทายกันนะครับนะฮะพร้อมกับรับประกันพระแท้ตลอดชีพด้วยครับนะฮะส่วนพี่ๆทางบ้านที่ปล่อยพระเข้ามาไม่ต้องห่วงครับนะฮะรอรับเงินได้เลยครับนะพระแท้ทุกองค์ครับเช็คแล้วครับผมสแกนเรียบร้อยครับ นะฮะทำไมผมถึงมาแกะกล่องนะครับแกะกล่องพร้อมกับถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมเพราะว่าเพื่อเป็นการยืนยันให้กับเจ้าของพระเครื่องด้วยครับว่าพระของท่านผ่านการตรวจสอบตรวจเช็คจากผมนี่ที่ผมดูนะครับแล้วก็พี่ๆทางบ้านก็ได้เห็นพร้อมๆกันกับผมและผมก็รับประกันให้ด้วยเลยนะครับนะฮะรับทรัพย์เลยครับนะฮะ นี่ฮะนี่คือนะครับพระผงนะครับหลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีนะครับเรียกว่าซุ้มเศรษฐีพิมพ์ใหญ่ครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับนี่ครับรุ่นเสาห้าปีสามหกนะฮะมหาเศรษฐีครับ นะฮะจัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับพี่ๆสวยสมบูรณ์มากครับปกติผมปล่อยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งองค์นะนะต่อหนึ่งองค์ใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งเลยครับ นะองค์ละแปดร้อยบาทเท่านั้นจัดไปนะครับแบ่งองค์ละแปดร้อยบาทเท่านั้นครับ นะครับฟรีค่าจัดส่งนะครับทั่วประเทศครับ ซุ้มเศรษฐีพิมพ์ใหญ่ครับปีสามหกครับแท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกจากพี่ๆจ๋า นะครับขอบพระคุณนะครับพี่ๆทางบ้านนะครับที่ส่งพระเครื่องมาวันนี้นะครับ นะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ นะฮะรับประกันพระแท้ตลอดชีพให้พี่ๆเสมอนะครับรับประกันพระแท้ตลอดชีพอย่าลืมคำนี้ครับสำคัญมากครับนะนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมนะครับ นะครับ มีลูกค้ามากมายนะครับ มีลูกค้ามากมายและนะครับ ตรงไปตรงมาครับนะฮะ จะบอกได้ว่าผมเป็น ผู้ที่เปิดราคาพระชัดเจนครับนะครับนะท่านเจอคลิปนี้ทักทายมาได้เลยครับนะฮะอยู่หรือเปล่านะครับ แอดไลน์กันเลยครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ครับโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่ๆใครพบเจอคลิปนี้นะครับ ฝากไลค์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับนะครับ นะฮะ และก็ขอให้ผู้ผู้พูดผู้พี่ๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมแข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยนะครับนะวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ